สวัสดีครับฟังข่าวกีฬาวันนี้กันก่อนนะครับวันนี้ คนอ่านจะ ใกล้จะหลับแล้วนะครับเนื่องจากว่าเรียนหนังสือค่อนข้างเหนื่อยนะครับช่วงนี้ ไปกันที่ข่าวที่แมนเชสเตอร์กันก่อนนะครับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดก็ชนะแอร์เบไลป์ซิกไป5-0นะครับมาคัส แรชฟอร์ดเป็นนักเตะคนที่2ของแมนยูไนเต็ดที่ทำแฮตทริกได้ ในการลงมาเป็นตัวสำรองนะครับก็คนแรกที่ทำได้ก็ไม่ไกลมากนะครับโอเลกุนาโซชาเนี่ยแหละนะครับ เกมกับฟอเรสต์เมื่อวันที่6กุมภาพันธ์ปี 1999 นะครับ ก็เกมนั้นก็คือตอนนั้นแมนยูบุกไปนำอยู่ 4-1 นะครับแล้วโซชาเปลี่ยนลงมาก็ยิงไปสัก4ประตูนะครับ เลยชนะ 8-1 นะครับเนี่ยแรชฟอร์ดประตูในนาทีที่ 74 78 90+2 นะครับ แล้วก็กรีนวูดนาที 21 มาเชียร์นาที 87 นะครับกรีนวูดก็ เรื่องพฤติกรรมเนาะก็ยังต้องดูแต่ว่าผลงานก็ น่าจะบอกอะไรได้บ้างนะครับ แมนยูชนะ5ประตูก็ใหญ่ที่สุดตั้งแต่ชนะเลเวอร์คูเซ่น 5-0 ปี 2013 ยุคเดวิดมอยส์นะครับ นี่ก็คือ ยูไนเต็ดที่คลาสโนดาบ้างเชลซีก็แสดงให้เห็นถึงผลงานที่ดีเช่นกันชนะ4-0นะครับก็มีแฟนบอลเข้ามานั่งชมด้วยก็เชลซีได้ประตูจากฮัสซันโอดอยนาที 37 แวนเนอร์จุดโทษนาที 76 เซียนาที 79 พูลิซิชนาที 90 มาขาดช่วงท้ายเหมือนแมนยูไนเต็ดนะครับ ก็เชลซีใส่ชุดสีคริสตัลพาเลซลงไปเล่นเมื่อวานนี้นะครับ เชลซีเองก็ ไม่แพ้ในเกมเยือนรอบแบ่งกลุ่มมา8เกมติดต่อกันแล้วในนี้นะครับ ก็ฮาคิมซีเอชนั้น มีส่วนร่วมกับ13ประตูแล้วนะครับใน15เกมหลังสุดในแชมเปี้ยนส์ลีกดีครับสำหรับเชลซีนะครับ คู่ใหญ่ ที่ตูรินนะครับยูเวนตุสแพ้บาร์เซโลนาไป0-2 เดมเบเล่กับเมสซี่ยิงประตูนาทีที่14แล้วก็ 90+1 จุดโทษนะครับ ก็ โต้กลับมาได้ดีนะครับหลังจากที่ ในส่วนของ บาร์ซ่าแพ้เรอัลมาดริดอันหนึ่งบาร์ซ่าได้ ลงทวิตเตอร์บอกว่า เรารู้สึกดีใจที่มีผู้เล่นที่ดีที่สุดอยู่ในสนามของคุณเมื่อวานนี้นะครับคือเมสซี่นั่นเองนะครับแล้วก็ใส่รูปเอาเข้าไปนะครับแต่ยูเวนตุสดูแล้วน่าสงสัยครับว่า ปีนี้ อาจจะต้องเร่งเครื่องหน่อยๆนะครับสำหรับยูเวนตุส ปารีสแซงต์แชร์กแมงเองก็บุกไปชนะอิสตันบูลบาชักซีเฮียไปได้2-0ขออภัยนะครับก็มอยเซ่คีนยิง2ประตูเลยเมื่อวานนี้ ก็ยังมีคุณภาพอยู่นะครับเนย์มาร์เจ็บออกไปตั้งแต่นาที26ครับเลยเป็นโอกาสของ คีนที่แสดงผลงานออกมานะครับ อีกคู่หนึ่งที่ดอร์ทมุนด์นะครับก็ จาดอนซานโชและเออร์วิงวาลฮาแลนด์ก็ทำประตูได้ในช่วงครึ่งหลังนะครับซานโชจุดโทษนาที78ฮาแลนด์นาที90+1ดอร์ทมุนด์ชนะเซนิตไป2-0นะครับดอร์ทมุนด์ชนะในบ้าน4เกมติดแล้วในแชมเปี้ยนส์ลีกนะครับ พูดถึงแชมเปี้ยนส์ลีกเยอะเอาผล ฟุตบอลกันก่อนนะครับเดี๋ยวมีข่าวแทรกอีก เล็กน้อยนะครับแชมเปี้ยนส์ลีกคู่ที่ยังไม่ได้พูดถึงนะครับก็มี เฟเรนซ์วารอสเสมอดินาโมเคียฟ 2-2 ก็ตอนนี้แบ่งแต้มได้ก็แบ่งกันไปนะครับเซบีย่าชนะแรนส์ 1-0 แล้วก็คลับบรูชนะครับเสมอลาซิโอ 1 เมื่อวานเรตติ้งที่เปิดมานี่เอียงไปทาง เสมอคลับบรูชชนะออกมาทางใดทางหนึ่งก็ตามนั้นนะครับ ผม ลืมผลฟุตบอล แชมเปี้ยนชิพไปนะครับเดี๋ยวเอาให้ ทุกท่าน ได้รับทราบกันก่อนแชมเปี้ยนชิพนะครับมีเปรสตันแพ้มิลวอล 0-2 เบอร์มิงแฮมชนะฮัดเดอร์สฟิลด์ 2-1 บอร์นมัธชนะบริสตอลซิตี้ 1-0 รอตเทอร์แฮมชนะเวนส์เดย์ 3-0 ลูตันเสมอฟอเรสต์ 1-1 ดาร์บี้เสมอคาร์ดิฟ 1-1 นะครับญี่ปุ่นสั้นๆเซนไดแพ้โกเบ 2-3 ฮิโรชิมาชนะมารินอส 3-1 โตเกียวแพ้คาชิบะ 1-3 นะครับ ฟุตบอลวันนี้ส่วนใหญ่จะเป็นยูโรปาลีก เป็นหลักนะครับ ก็เที่ยงคืน55เอาคู่สำคัญสำคัญก็พอนะครับมิลานกับสปาร์ตาก็มองเจ้าบ้าน AEK Athens กับเลสเตอร์ทีมเยือนนะครับอันเวิร์กับท็อตแนมคู่นี้ยังมองทีมเยือนอยู่ เซสคามอสโกกับดินาโมซาเกร็บคู่นี้ยังมองเจ้าบ้านนะครับเรสตาเบลเกรดกับสโลวานลิเบเรชคู่นี้ก็ยังมองเจ้าบ้านอยู่คาราบักกับบีอาร์เรอัลก็ทีมเยือนนะครับเฟเดอยู่กับวูฟสเบอร์เกอร์คู่นี้เจ้าบ้านนะครับเกนกับฮอฟเฟนไฮม์คู่นี้ มองทีมเยือนนะครับลาร์สลินส์กับลูโดโกเร็กซ์คู่นี้ก็มองเจ้าบ้านนะครับลีกับเซลติกคู่นี้มองเจ้าบ้านเหมือนกันซีวัสบอกมาคับบี้เทลวีฟก็สนใจเจ้าบ้านอยู่ชอยย่ากับบลาก้าคู่นี้ทีมเยือนหรืออาจออกเสมอนะครับอักมากับริเอกา อ่ะเอาเป็นคู่ตี2แล้วไอ้ตี3ขออภัยนะครับอักมากับริเอกาก็คู่นี้มองเจ้าบ้านอาร์เซนอลกับดันดอฟก็มองเจ้าบ้านแต่ระวังเรื่องตัวสำรองที่เปลี่ยนนะทำให้อัตราต่อมันไม่เข้านะครับเบนฟิก้ากับสตองดาคู่นี้อัตราเปิดเบนฟิก้าแบบหนาแบบ นำเป็นช่วงเสาไฟฟ้าทีเดียวนะครับน่าจะชนะได้แหละเอานะ CFR ครูกับยังบอยส์คู่นี้มองทีมเยือนหรือเสมอนะครับกราด้ากับ เพาเคนะครับเทสซาโลนิกี้ก็คู่นี้ยังมองทีม เจ้าบ้านนะครับโมกับราปิดเวียนนาคู่นี้ก็ยังคู่นี้มองเสมอหรือเจ้าบ้านเบียดนะครับนีสกับฮาเปโอเบียชิวานะครับคู่นี้ยังสนใจเจ้าบ้านอยู่2ลูกด้วยนะครับวันนี้นิโคเซียกับ PSV ฟอร์มดีนะครับมองทีมเยือนดีกว่าเรนเจอร์สกับเรดพอชนันคู่นี้มองเจ้าบ้านนะครับโซเซลากับนาโปลีคู่นี้ยังมอง คู่นี้ก็สนใจทีมเยือนแต่อาจออก3หน้าเลยนะครับโรม่ากับเซสคาโซเฟียคู่นี้มองเจ้าบ้าน2ลูกด้วยนะครับแล้วก็สลาเวียกับเลเวอร์คูเซ่นคู่นี้ก็ยังสนใจทีมเยือนอยู่วิเคราะห์มันทุกคู่เลยนะครับเอาให้ เท่าที่สบายใจนะครับ ฟุตบอลก็บุนเดสลีกาเยอรมนีก็ตอนแรกให้แฟนๆเข้าชมตั้งแต่กลางเดือนกันยายนแต่ตอนนี้ยกเลิกไปแล้วนะครับ ก็ตามนโยบายโคโรนาไวรัสที่ประกาศ แบนการรวมกลุ่มกันที่ฝรั่งเศสเยอรมันนีควบคู่ไปนะครับหรือว่าก่อนหน้านั้นที่ ในสหราชอาณาจักรกำลัง ออกมาอยู่นะครับในหลายๆนโยบายที่ว่าเนี่ยนะครับก็ติดตามอีกทีเพราะว่า ความปลอดภัยก็ต้องมาการเงินก็ต้องมีก็ต้องไปลงทุนอะไรกัน หลายทางนะครับ เมื่อวานนี้เวลต้าจักรยานเมื่อวานนี้ปรีมอสโลกริช นะครับก็ชนะได้แล้วก็ไล่ ริชาร์ดคาราปาสในตารางผู้นำนะครับก็โลกริชเองนั้นจากการบุกในช่วง5กิโลเมตรสุดท้ายนะครับแล้วก็ เอาชนะไปได้เมื่อวานนี้นะครับบุกเผื่อไม่เข้าใจภาษาจักรยานก็คือ ฉีกกลุ่มออกไปอะครับ คือบางทีจักรยานอยู่กันเป็นกลุ่มแล้วตัวเองก็จัดการบุกก็คือฉีกกลุ่ม ออกไปอธิบายนิดนึงนะครับอ่ะ คือโรดริชชนะคาราปาส13วินาทีชนะแดนมาติน19วินาทีนะครับนั่นก็จะทำให้ ตารางเสื้อแดงนั้นยุ่งหน่อยนะครับคาราปาสยังนำอยู่นะครับแต่โรดริชไล่เหลือ13วินะครับแดนมาติน28วิฮิวช์คาฟี่44วิเอนริกมาส1นาที54วินะครับ เทนนิสไป ดูที่เวียนนากันบ้างก็เป็นรอบที่เริ่มเข้มข้นขึ้นนะครับก็16ทีมเมื่อวานเป็นโนวัคโยโควิชชนะโบนาคอริช 7-6 ไทเบรก 13-11 และ 6-3 เล่นนานนะครับ พอชนะไทเบรกนี้โมเมนตัมมันก็มาอยู่ดีเอาว่ากันตามตรงนะครับเควินแอนเดอร์สันก็ชนะปาโบรคาเรโยบุสตา 7-5 6-1 ครับ ก็วันนี้มีตารางอยู่นะครับ เกมในวันนี้มีหลายคู่ด้วยกันก็ 2 ทุ่มแดนอีเวนส์กับจูดี้โรดิโอนอฟนะครับ เฮอร์เบิร์ตเฮอร์คาสกับโรเลนโซโซเนโกวาเซโคสปิซิลกับดานิลเมดเวเดฟอังเดรรูเบรฟกับยานิกซินเนอร์นะครับและก็คริสเตียนการินกับโดมินิกทีมอันนี้หลักๆนะครับแล้วก็มี เล่นข้ามคืนไปก็สเตฟานอสซิซิปากับกริกอร์ดิมิตรอฟนะครับนี่คือในส่วนของ ที่ เวียนนานะครับ WTA ทัวร์ผมไม่ได้รายงานแต่ซ้ำอีกทีอารีนาซาบาเลนกาเป็นแชมป์ที่ออสตราวานะครับชนะวิกตอเรียอาซาเลนกา 6-2 6-2 นะครับหญิงคู่แชมป์เป็นเอลิเซ่เมอร์เทนส์กับอารีนาซาบาเลนกาเหมานะครับก็ชนะกราเบลลาดารอฟสกี้กับลุยซ่าสเตฟานี 6-1 6-3 นะครับ ก็เป็นรายการหลักรายการสุดท้ายแล้วนะครับ จะเหลือรายการรองที่ลินส์ในช่วงต้นเดือนหน้าแล้วปิดฤดูกาลไปเลยปีนี้ไม่มี WTA Final นะครับแต่ ATP ยังมีอยู่ดังนั้น น่าจะยุ่งกับเทนนิส ชายเยอะกว่าในช่วงเวลานี้นะครับเอาในส่วนของ ข่าวอเมริกาเอาเบสบอลกันก่อน มีประเด็นที่ ฟังแล้ว ไม่รู้จะว่ายังไงนะครับจาก การฉลองแชมป์ World Series ของ LA Dodgers คืออย่างนี้ประเด็นอยู่ที่เบส3แล้วก็เป็นผู้เล่นที่เล่นให้กับทีมนานมากจัสตินเทอร์เนอร์นะครับ ก็ทราบผลตอน inning ที่ 7 ในเกมนั้นนะครับว่าตัวเองติดเชื้อโควิด -19 แล้วก็ลงมาฉลองกับเพื่อนร่วมทีมกันต่อ นะครับนั่นก็หมายความว่างานพาเหรดกลับไปที่ LA ก็ควรจะเลื่อนออกไปหรือไม่ก็กักตัวกันอยู่ที่อาร์ลิงตันนี่แหละนะครับ คือประเด็นเรื่องผลตรวจออกมาช้ายังไงเนี่ยคง เป็นเรื่องที่น่าสงสัยก่อนเป็นเรื่องแรกแล้วการที่เทอร์เนอร์ยัง อยู่ในสนามยังมาฉลองแชมป์นี่ก็ยังเป็นประเด็นหนักขึ้นไปอีกทางลีกจะลงมาสอบสวนนะครับ แล้วมองอีกแง่หนึ่งก็คือถ้า LA ดันแพ้เกม 6 ขึ้นมานี่เรื่องยาวนะครับแต่ว่ามันจบไปก่อนแล้วนะครับ ก็ในส่วนของMajor League Baseball นะครับ ผู้เล่นหลายคนก็เป็นฟรีเอเย่นหลังจากฤดูกาลสิ้นสุดอย่างเป็นทางการคนหนึ่งในนั้นคือโคเตนวองนะครับเป็น เบส2ของเซนต์หลุยส์คาร์ดินัลส์นะครับก็บอกออกมาขอบคุณทีม เซนต์หลุยส์ นะครับ ก็คนอื่นๆก็มีทางไมค์ลีฟของอาริโซนาแล้วก็เฮกเตอร์ลอนดอนของทีมเดียวกันนะครับ วอชิงตันมีหลายคนนะครับอันนิบาลซานเชสอดัมอีตันฮาวิเคนดริกเอนริกเทมส์นะครับก็ชุดแชมป์เนี่ยแหละนะครับ และก็ โคโลราโดก็แดเนียลเมอร์ฟี่ซีแอตเทิลก็ดีกอร์ดอนนะครับ นิวยอร์กเมทส์ก็วินสันลามอสโรบินสันชิรินอสทอดเฟรเชียประมาณนี้นะครับ แล้วก็ วันอาทิตย์ผู้เล่นหลายคนน่าจะชัดเจนกว่านี้เดี๋ยวจะเสนอข่าวอีกทีหนึ่งในนั้นก็คือผู้เล่นแชมป์อย่างแอนโทนีริโซกับชิคาโกคับส์นะครับแล้วก็ ผู้เล่นชั้นนำอย่างเอเวนคานาซิออนนะครับคาร์ลอสซันตาน่า เจแฮป แล้วก็คนอื่นนะครับที่เป็น free agent ไปแล้วดีเจเลอมาเฮอร์มาคัสโตรแมนมาซาฮิโร่ทานากะจอชสปริงเกอร์มาเซลโอซูนาดิดี้เกรกอเรียสเนลสันครูซประมาณนี้นะครับ เรตติ้งในส่วนของเบสบอลนี่ร่วงลงไป 32% นะครับหลังจากมีการประกาศเรตติ้งออกมาอย่างเป็น ทางการนะครับก็เป็นสถิติต่ำที่สุดในศตวรรษนี้ด้วยนะครับผู้ชมเฉลี่ย 9,785,000 คนนะครับก็สถิติเดิมในศตวรรษนี้คือ 12,660,000 คนที่ซานฟรานซิสโกไจแอนท์กวาด Detroit Tigers ในรอบชิง 8 ปีที่แล้วนะครับก็เรตติ้งรวมกันหมดแต่ยังดีกว่า NBA เห็นว่านะครับรอบชิง NBA นั้นผู้ชมเฉลี่ย 7.45 ล้านคนที่ต่ำที่สุดในศตวรรษนี้ด้วยนะครับ ก็หรือคนไม่ชอบ ก็ไม่ทราบนะครับ แต่ ในส่วนของ Major League Baseball เนี่ยผมไป สำรวจในส่วนของ เรตติ้งมาอธิบายให้กับทุกท่านได้ทราบกันนิดหนึ่งนะครับก็ปีนี้ ผู้ชมเฉลี่ยก็คือทุบสถิติต่ำสุดหมดเลย นะครับทั้ง 6 เกมในศตวรรษนี้นะครับผู้ชมเฉลี่ย 9.79 ล้านคนเท่านั้นคือมันไม่ได้เกี่ยวกับว่า ปีนี้เป็นปีที่ เลือกตั้งใหม่ด้วยตอนนี้มีเสียงฝนเข้ามาพอดีนะครับ ก็เพราะว่าในปี 2016 เนี่ยรอบชิงชิคาโกคับส์กับคลีฟแลนด์อินเดียนส์เนี่ยก็คือก่อนเลือกตั้งทรัมป์ดวลกับฮิลลารีคลินตันผู้ชมเฉลี่ยสูง 22.847 ล้านคนสูงที่สุดในศตวรรษ อันดับ 3นะครับสูงที่สุดในยุค 2010 ด้วยนะครับ ก็ไม่แน่ใจด้วยความน่าเบื่ออย่างไรก็ตามแต่เกม 6 เมื่อ เช้าวานนี้ผู้ชมในสหรัฐ 12.62 ล้านคนโดยประมาณนะครับ ก็นั่นแหละ ในส่วนของ NASCAR นิดนึงเมื่อวานเสนอข่าวว่าที่เท็กซัสที่เล่นไม่ได้ 3 วันติดเมื่อวานแข่งจนจบแล้วคายบุชนะครับก็เป็นผู้ชนะไปเมื่อวานนี้ยังก็ทำสถิติ ถือว่ามีแชมป์อย่างน้อย 1 สนามมาเป็นปีที่ 16 ติดต่อกันนะครับแต่ว่า NASCAR อย่างว่าปีหนึ่งแข่งกัน 30-40 สนามนะครับดังนั้นโอกาสสร้างสถิติมันก็ง่ายหน่อยแต่ด้วยผลงานของ สุดยอดนักแข่งคนนี้นะครับ NASCAR สรุปสั้นๆนะครับก็ตอนนี้มีอยู่ 36 สนาม เมื่อวานที่เล่นได้สนามที่ 34 ของฤดูกาลนะครับแล้วก็การแข่งขันสนามที่ 35 จะเล่นกันที่ Martinsville Speedway ที่เมือง Ridgeway รัฐเวอร์จิเนียนะครับ ก็ นักขับก็ขับตามปกตินะครับแต่ว่า เขามีการ จำกัดเขตคนที่สามารถลุ้นแชมป์ได้มาตั้งแต่16คน12คนตอนนี้เหลืออยู่8คนนะครับแล้วก็สนามหน้าก็จะ เมื่อแข่งเสร็จจะตัดเหลืออีก4คน นะครับส่วนคนอื่นที่ไม่มีสิทธิ์ลุ้นแล้วก็แข่งไปให้จบฤดูกาลนะครับแต่ก็อาจจะสร้าง สถานการณ์พลิกผันมาได้เช่นกันที่แน่ๆนะครับผู้นำในขณะนี้ก็มีเควินฮาร์วิก เดนนี่แฮมลินแบรดเคเซลอฟสกี้มาร์ตินทเวกซ์จูเนียร์นี่คือ4อันดับแรกครับแล้วก็4อันดับไล่อยู่มีอเล็กซ์โบแมนเชสเอเลียโจอี้โลกาโนแล้วก็เคิร์ตบุชนะครับติดตามใน น่าจะวันที่2หรือวันที่1พฤศจิกายนเดี๋ยวจะมาอัปเดตให้ทราบกันนะครับถึง4คนสุดท้ายที่เหลืออยู่ใน NASCAR นะครับนี่คือ ทั้งหมดของข่าววันนี้พรุ่งนี้ฟุตบอลไทยยุค เปลี่ยนถ่าย ในเรื่องของการถ่ายทอดสดช่อง11จะถ่ายนะครับเดี๋ยวค่อยมาวิเคราะห์กันพบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้นะครับสวัสดีครับ